อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่หลงเข้ามาดูทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ GG Channel กันอีกแล้วครับผม วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม ROV ในโหมด Carano Chess กันอีกเหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับ คุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับผม ก็วันนี้ครับผม ผมก็จะมาเล่นคอมโบหนึ่งครับ ที่ผมนั้นเคยเล่นมาแล้วแต่มีคุณผู้ชมขอมาครับ ก็แบบว่าพี่ครับเล่น6ขวานให้ดูหน่อยครับพี่ จัดไปครับ แต่ว่า6ขวานนี้ผมยังไม่เคยทำลงในช่องนี้มาก่อนครับ6ขวานนี้ผม ทำมาหลายคลิปแล้วนะประมาณ4คลิปได้แล้วนะครับผมก็เริ่มจาก6ขวาน4 6ขวาน4ฟอร์เรนครับผม6ขวาน อะไรวะ6ขวาน4 support ก็ลองมาแล้วครับ6ขวาน3เฟเดอรัลก็ลองมาแล้วครับ6ขวาน6ขวานอะไร3 Demon ก็จัดมาแล้วครับผม และอันนี้ก็เป็นคอมโบที่ ผมยังไม่เคยลงครับผม6ขวาน3เฟเดอรัลครับผมเฮ้ยไม่ใช่ หลอนละ6ขวาน3 Demon Hunter ครับผมอันนี้สิครับถูกต้อง ก็ มันก็จะแบบอึดๆหน่อยครับคุณผู้ชม ก็เหมือนเดิมครับ6ขวาน3 Demon Hunter ก็จะใช้เราใช้6ขวานก็มันมีขวาน5ตัวอยู่แล้วใช่ไหม มีตั้งแต่เอมิลี่ คิวกรอดครับผมแล้วก็มีเออร์เลอร์โอเมนแล้วก็วอลคาร์ดครับผม5ตัวนี้นะ แล้วก็ใช้ความสามารถของเผ่ามาจิสเตอร์อีก2ตัวนะผม ก็ใช้ดาซี่กับดีเลกก็ได้ครับทำ damage ได้นะ ก็เป็น6 7 7ตัวละ แล้วก็ เราก็จะลง Demon Hunter อีก2ตัวครับก็มีแวนกับ ริกเตอร์ครับผม8 9เป็น9ตัวครับตัวที่10เนี่ย ผมจะลงเป็น ไม่เทล ก็คาเฟนี่แล้วหรือว่าอีกตัวจะเป็นเพต้านะผม3ตัวนี้นะที่ผมเล็งๆไว้นะผม อยู่ที่ของนะผม ถ้าของมาดีเนี่ยโอบผมมาก่อนเลยเนี่ยโอบผมมานี่ผมน่าจะใช้เป็น เพต้านะผมแต่ถ้าไม่มีพลังงานอาจจะใช้เป็นเทลนะ ก็ลองดูครับ จังหวะนี้ครับ ไหวหรือเปล่าโอ้โหโดนเข้าไปแล้วผมแล้วตอนนี้ครับยอนผมกำลังยิงนวดอยู่ครับแล้วแลสของเรากำลังจะตายหรือเปล่าครับเกรดใครเต็มก่อนกันโอ้โหตายคู่ครับผม หมัดมันลอยฟ้านะฮะ ซื้อไว้ก่อนครับตอนนี้ 6ขวานนี่ก็ต้องแบกต้นเกมไปให้ดีก่อนนะครับผม แวนไม้ตัวมา ซื้อไว้เลย โอ้โหดูแล้วตัวไม่มาอีกตัวครับผม ไหวปะเนี่ย จริงก็อยากจะขึ้นเป็นนอร์แมนมาก่อนเลยนะผม เพราะว่า ขึ้นเป็น นอร์แมนมามันก็เก่งอะ แต่ตอนนี้ผมลงเป็น2ตัว Demon Hunter ก่อนนะครับผมไททันเวท500นะ โอเคครับแล้วผมเข้าไปงัดหน้าแล้วนะผมแล้วก็ เลือกผมขอสับทีนึง โอเคสวยครับไฮยาเตะเขาตายครับเหลือ เอ้าของไม่ใส่ด้วยเอาไงล่ะครับผม เหลือแวนกับเปน่าครับผม นวดไป นวดไป อีกทีสวยครับผม นึกว่าจะไม่รอดซะแล้ว รีสักทีไง โอ้โหดูตัว ไม่ได้เรื่องเลยครับผม ตัวไม่แนวเลยอะ แต่ก็ยังชนะไม่ได้โอ้โหดูบ้านที่1นี่ครับผม ลง5ตัวแล้วอ่ะตังยังเป็น30อยู่เลยครับผมยังโหดอะ ขอดูสักหน่อยโอ้ขนาดได้คาถาใบนะครับแต่ว่าเขามีฟอร์เรนลูกรักไง ตอนนี้เราเจอฟอร์เรนแล้วก็หยิบมาลงก่อนนะครับผม โอ้โหไอเทมแบบ ชิ้นที่2ตัดเลือดครับผม ผมต้องเอาเพต้าละบอกเลยจังหวะนี้ โอเมนเราจะได้แรงด้วยนะฮะ นี่เอา ไวเลสก่อนแล้วกัน ตัวไม่มา งั้นเอานอร์แมนลงไปเลยแล้วกันนะครับผม โอเคครับได้ combo แบบลวกๆหน่อยนะแต่ว่าน่าจะใช้ได้อยู่นะ อันนี้โอเค ของเราก็ดีบางส่วนครับเอาไวโอเลตมา combo กับแวนพอดีเลยนะครับผม แต่ถ้าเจอฟอร์เรนผมก็เอาฟอร์เรนมาลงดีกว่านะ มาครับนะจุดนี้ครับเจอบ้านโอ้โห100เต็มด้วยโอ้มี item ย้ายด้วยครับอย่างโหด แล้วตอนนี้เอาไงครับเอมิลี่ผม skill ยัง ฟาดเอวไปแล้วผมแล้วตอนนี้ จินตลาเรายังไม่ได้ยิงฟอร์เรนเขาตายแล้วผมจินตลาผมยังไม่ได้ยิงครับ จินตลาผมก็ยังไม่ได้ยิงครับผมผู้ที่มีตัดเลือดแต่ยังไม่ได้ยิง ยิงหรือยัง ไม่ได้ยิงหรอก เดินทอดน่องอยู่ได้ครับผมไม่ได้ยิงสักที อันนี้งั้นผมเอา คาถาใบ้เลยแล้วกันเพราะว่า เราจะมีต้านเวทอยู่แล้วไงเนื่องจากเผ่าตัว Demon Hunter ครับต้านเวท 1,500 ครับผมเหมือน ไกอาเลย ครับขึ้นแล้วผม เอา carry มาสักตัวเฮ้ยโอเมนมาว่ะ เดี๋ยวล็อกไว้ก่อน เอา carry ลงมาก่อน ผมใช้ยอนไปก่อนแล้วกันครับยอนมันยิงเร็วนะเอาตัดเลือดให้ยอนก่อนแล้วกัน โอ้โหบ้านนี้ครับผม ซิล2ดาวของโคตรฟูครับ ฟูจัดฟูกว่าเราอีก ทั้งสมุดเขียวทั้งโอฟนะครับแล้วก็มีกอเกิดด้วยครับโคตรฟูเลยบ้านนี้นะ ฟูแค่ไหนก็ต้องแพ้ให้เรานี่สวยครับ ซื้อไว้เลยนะ3ตัวซื้อ โอเมนเซฟิล่าแล้วก็ ไฮยาเตะไว้ด้วยก็ได้ โอ้โหมีเออร์เลอร์อีกตัวด้วยครับ โอเคมีไฮยาเตะอีกตัว คิวกรอดก็มาแล้ว เกมนี้ผมจะพยายามไม่ข้ามตัวละครนะครับผม ยอนเลือดเยอะกว่า เอายอนไว้ก่อนละกันถ้าไฮยาเตะ2ดาวค่อยไฮยาเตะลงนะ ตอนนี้สามารถลง4ขวานนะครับแต่ว่ามันไม่เก่ง ขอ ใช้ Demon Hunter กับนอร์แมนก่อนละกัน ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแปลกเอานะครับ โอเคครับเจอ เผ่าเซนนะครับผม อ๋อดีนะเรามีตัดเลือดแล้วนะครับ สวยครับฮิวไม่ขึ้นนะ แรดกำลังจะงัดหน้ายอนนะครับผม งัดยอนไป1ครับผมแล้วตอนนี้ครับเหลือไฮยาเตะ2ดาวกับเปน่าโอเคสวยครับแรดโอ้โหไม่ได้งัดแต่น่าจะไหวสวยครับผมโอ้ถ้าไม่ได้ยอนนี่ตายนะเนี่ยยิงรัวจัดครับผม เพต้ามาแล้วครับผม ไม่ต้องใช้แล้ว แครี่แคเลอร์ครับผม ของมาของแบบ มาให้เฉพาะเพต้าเลยนะ นี่ยังไม่ต้องลงโอเมนก็ได้ครับ เพราะว่าเรามีทั้งตัดเลือดมี damage พร้อม มา เป่าตรงไปเลยลูก โอเคครับเป่าตามกิ้งกบไปเลยครับผมโอ้โหโคตรสวยครับ เพต้าระดับ IQ 800 นะครับผม อย่างสวยฮะ ตอนนี้เหลือ ปลาหมึกหัวค้อนครับผม พ่นอีกสักทีปะล่ะ โอเคลมหายใจสดชื่นมาแล้วผมเป่าไป turn ที่9ยังชนะอยู่ครับ โอ้โหบ้านข้างบนนี้ก็เอาเรื่องนะครับผมยังชนะอยู่นะ เดี๋ยวเรา อัพตัวละครเอ้ยอัพเลเวลขึ้นก่อน นี่ต้องเอาโอเมนลงแล้ว เอาเมนลงก็จะได้แบบ ได้เป็นเผ่าฟอเรนด้วยนะครับผม2ฟอเรนนะจะได้แบบแรงๆขึ้นอีกสักหน่อยหนึ่งนะ แต่เป็น3ขวานแต่ผมยังไม่อยากถอด ตัวของ นอร์แมนออก เพราะมันทำให้เอมิลี่เราเก่งนะครับ แล้วก็แรดมันก็ พลังงานไวครับสามารถเก็บ spare ตัวแบบเลือดน้อยๆได้ฮะโอ้โหไอเทม กำหนดมาแล้วให้ผมเป็นที่1แน่นอน นะจุดนี้ ไอเทมดีคอมโบอะไรก็ชนะหมดครับผมบอกเลยนะเกมนี้นะครับผม แต่ถ้าเหนือสิ่งอื่นใดถ้าเกิดมาไม่มาผมก็ลงคลิปไม่ได้ครับเพราะมันไม่ครบ6ขวานนะ โอเคครับ ตอนนี้ก็ เรามีไอเทมนี้คือเราสามารถกำหนดทิศทางการยิงของเพต้าได้เลยครับผม เดี๋ยวดูก่อนนะว่าจะเจอบ้านไหนผมว่าน่าจะเจอบ้านที่2นี่แหละบ้าน100เต็มเนี่ย บ้านนี้ก็น่ากลัวแต่ว่าถ้าย้ายบ้านนี้มาก็เป่าเทลเขาโดนนะ ผมว่าน่าจะเจอบ้านเนี้ยโอเคครับ ตามที่ตั้งไว้สวยครับ เต็มเต็ม ตกกระจายเป็นแถวเลยครับเมื่อกี้เห็นไหมครับผม โคตรมีประโยชน์บอกเลยโอ้โหลบไป12แต้มครับผม เฮ้ย ก็เดาๆได้ครับเพราะว่ามันเหลือ100เต็มมันก็ต้องจับมาชนกันแน่นอนนะ อันนี้เอาสะท้อนแล้วกันนะใบใช้ตัวเดียวพอนะ อันนี้ก็ เอมิลี่ไปก่อนแล้วกันครับ เอมิลี่เป็นนอร์แมนนะสะท้อนแล้วก็ได้เกาะสะท้อนด้วยยิ่งโหดนะ เออเลอร์ไปอีกหนึ่งตัวครับเผื่อทำ3ดาวยืนเท่ๆหล่อๆเดี๋ยว รอบหน้าก็ขึ้น4ขวานได้แล้วนะ ต้องลุ้นก่อนนะครับว่าจะเจอบ้านไหนนะผมว่าน่าจะเจอบ้านนี้บ้านนี้รู้สึกว่าจะมีไอเทมย้ายนะฟลอเรนติโน่เขานะ หลบก่อนนะ อ้าวไม่เจอโอ้โหบ้านนี้เฮ้ยม้า2ดาวย้ายม้ามาเอ้ยไม่เป็นไรครับ เปล่าไป สวย ม้าไม่มี การตายไม่น่ากลัวนะผม แรดงัดหน้ายอนมันเลยแรด งัดไปก่อนโอ้โห ตกใจหมดเลยครับเจอม้า2ดาวใน turn ที่12ครับผม อย่างโหดครับแล้วมีสมุดเขียวด้วยนะ นึกว่าโดนฟาดซะแล้ว โอเค ตอนนี้เราขึ้น 4 ขวานได้แล้วครับผม สวยสวยสวย4ขวาน2ฟอเรน2เดมอนฮันเตอร์3นอร์แมน เล็งก่อนนะว่าเจอบ้านไหนผมว่าน่าจะเจอบ้านนี้แล้วแหละ ยังไม่เจอกันเลยนะ ไม่รู้จะหลบยังไงดีอะ โอ้โหบ้านนี้ ฮายาเตะ3ดาวอะ ทางนี้เป่าชนกันไปเลยอะ เจอเปล่า เดาก่อนนะครับ ไม่ใช่ครับผมแต่ไม่เป็นไรครับบ้านนี้เราเป่าโดนตัว damage อยู่นะ นี่ไง หลมหายตายจากบอกเลยครับผมตอนนี้ยอนรอความตายนะเกิดมาก็ตายอีกแน่นอน หน้าสั่นครับเจอ เบิร์นเซิร์กกระแทกหน้าฮะ เฮ้ยยัง100เต็มอยู่อะไม่น่าเชื่อครับผม อย่าบอกนะคลิปนี้ผมจะเต็ม100อะเกินไป ถ้าใครยังไม่ดูครับไปดูคลิปนั้นนะผม คอมโบนั้นโหดจริงครับผมคะแนนเต็ม100นะ คิวกลับมาโอเคแวน2ดาวครับ ไม่มาครับผม ครับขึ้นไป อันนี้เราก็มา น่าจะไม่เกินรอบที่20นะ ก็ได้ เวล9นะ โอเคสวย โอ้โหแล้วดู เพต้าโดนใบครับคุณผู้ชม ไม่งั้นนะ แรดหายไปแล้วเปล่าไปอ๋อแรดตายก่อนแล้ว เพต้าโดนใบเฉย เกือบไปแล้วครับผมนึกว่าจะแพ้นะฮะ แต่เขาไม่น่าทำอะไรเราได้นะเพราะว่าเราเผาตันเวทครับเขาดาวเดียวหมดเลยนะ มีแรดตัวเดียว โอ้โห2ดาวแล้วอะ น่าจะไม่เกินรอบที่ 18-19 นะครับก็จะเลเวล9แล้วนะ ม้ายังไม่มาเลยครับ ตอนนี้เราก็ คอยกดดูบ้านคนอื่นนะครับว่าเขาวางตัวไงนะเพราะเราสามารถกำหนดทิศทางการยิงได้นะครับผม ไอเทมนี้ผมยกให้เป็นอันดับหนึ่งนะโบเคนนะครับผม อะไรเอ่ย อ๋อเอาอันนี้ท่านี้ก็ไก่อาดีสุดนะครับ ได้เลือดแล้วก็ตานเวทนะ นี่โยกไปบีทได้เลยครับเพราะว่า มาเต็มเลยครับ อันนี้ให้ สลับให้โอเมนละเพราะว่า โอเมนเป็นฟอร์เรนแล้วผมจะได้โหดๆหน่อยนะ เจอบ้านนี้หรือเปล่า มาเจอบ้านนี้ก็ เป่าโดนอยู่ เจอบ้านนี้ครับผม Fallen Element ครับโอ้โหวางตัวท้ายหมดเลยโอ้โหแล้วเดินมาโดนเพต้าเป่าเต็มๆครับผมนะจุดนี้นะผม ซิลเกิดขึ้นมาครับ ก็ตายอยู่ดีครับบอกเลยนี่ไงลบไป19คะแนนนะครับผม บอกเลยว่าเจ็บ บ้านที่2นี้อัพเลเวล9แล้วอ่ะ โอ้ดาบคิเอาบัตรเมดดีกว่า อย่างน้อยก็เป็น3เมตรครับผม เพราะว่าคอมโบนี้มันจะลงได้เป็น2เมตรนะเป็น เพต้ากับตัวของดาซี่นะครับแต่ว่าเราจะใช้ บัตรเมดได้มาพอดีแล้วครับ ใส่ให้ดีเลกแล้วกันนะจะได้แรงๆนะ เวล9 turn ที่17ครับผม อันนี้ก็ ยัดไปก่อนแล้วกัน9ตัวแล้วครับผม ขาดม้าตัวเดียวนะ คอมโบแล้วเนี่ยโอ้โหม้า2ดาวอีกแล้ว เปล่าไป โอ้เขาใส่ โอเค ม้า ไม่นะม้าเขามีเคียว เพต้าเป่า โอ้โหแพ้เลย ต้นตัดคะแนนเลยครับผม7คะแนน ม้าเข้ามากันไวเหลือเกิน อ้าวลิกเตอร์มาแล้วครับ อ่ะโอเคครับลงเป็น3 Demon Hunter ไปก่อนนะผม เพราะว่า ลิกเตอร์ เราก็โหดอยู่นะ ตอนนี้คือเราได้แบบ ทีมเราอึดมากเลยครับผมว่ามีต้านเวท 1,500 หน่วยทุกตัวนะครับเหมือนกับใส่ไกอาเลย ทีมนี้น่าจะทำอะไรเราไม่ได้นะผม ดูเพต้าเขาเป่านะ เป่าแล้วอ้าวยังไม่ทันได้เป่าตายก่อนเลย หมาเขาก็ตายไปแล้วผม เหลือยอน อย่าบอกนะยอนฆ่าเราไม่หรอกยอนยิงเราไม่เข้านะผม เพต้าเป่าแล้ว หายครับผม รอบที่18นะฮะ มาแล้วครับ ตอนนี้เราก็ ลง6ขวานได้แล้วนะ โอเค สวย อันนี้เป็น6ขวานแล้วผมอัพมาก่อน โอเค ประมาณนี้ตอนนี้ได้6ขวาน2 Demon Hunter ครับผมโอ้โหแล้วดู ลืมดูตัวเลย โดนแล้วแหละบ้านนี้สงสัยเราจะแพ้ตานี้แหละโอ้โหโดนใบ เทน เกินไป โอ้โหเทนเกินไป สับโหดเหมือนโกรธใครมา เทนมันโหดจัง ตอนนี้หายไปแล้วครับ1บ้านนะ ขาดเซฟิล่านะครับผม เอ้ยมาแล้วครับดิเลกขาดดิเลกครับลืมไป โอเคตอนนี้เราสามารถลง เดี๋ยวเธอหน้าเราจะเอา ริกเตอร์ลงแทนตัวของเซฟิล่านะครับ เดี๋ยวบัตรเมดให้ ดิเลกไปก่อน นี่ครับจะได้ แรงๆครับผม แล้วตอนนี้เราเป็น3เมดด้วยนะถือว่า ของชงเราอยู่เหมือนกันนะครับแต่ถ้ามีสมุดเขียวจะชงกว่านี้นะ ไม่มีของให้ม้าเลย ไม่รู้ไปถึงจะได้กระทืบหรือเปล่านะครับ ไม่ใช่ไปถึงตายก่อนเลยโดนเทลตันตายเลยฮะ เอาบัตรอัพดาวอีกอันนึง โอเค ตอนนี้เราครบแล้วนะ ผมจัดตัวประมาณนี้ที่เหลือก็เดี๋ยวผม หาอัพตัวก่อนนะครับ เอมิลี่ ตอนนี้ยังดาวเดียวหลายตัวอยู่นะฮะ ไม่เท่โอเคเจอบ้านนี้ครับฟอร์เรนอิลิเมนต์นะ ยาเอเซนก้ามาอย่างสวยครับแล้วเป่าโดน3ตัวเต็มๆครับแล้วตอนนี้ ติดใบกันเป็นแถวครับตอนนี้ม้าเราก็กระทืบอยู่นะครับขวาเราตีเร็วครับตีโอ้โหดูครับ มาดีครับผมฟอร์เรนอิลิเมนต์แล้วไงก็มาดีครับนี่ไงแตกปะล่ะ ยังไม่แตกนะครับผมนะจุดนี้นะฮะ ก็6ขวานเราครับเวลา ลงครบ6ตัวเป็น6ขวานนะเพิ่มความเร็วโจมตีของ6ขวาน 100% ครับแล้วก็ ตีกระจายนะครับผม แบบโคตรโหดเลยนะ โอเคนผมเอาตัดเลือดแล้วกันนะ ย้ายตัวเดียวพอเดี๋ยวเพต้างง ผมให้ม้าเลยตัดเลือดอันเนี้ย เพราะว่าเราเล่น6ขวานเราก็ต้องทุ่มเทให้กับ ตัวของ เผ่าขวานจริงไหมครับคุณผู้ชม เอมิลี่น่าจะได้3ดาวนะขาดตัวเดียว โอเคไว้ตาหน้าค่อยหานะครับ โอเคโหบ้านนี้ยังโหด มีหมาด้วยอ้อเปล่าโดน4ตัวได้อยู่สวยครับ หมาตัวนี้ไม่มีการตายแต่ว่า โอ้โห เราตายเอง ดีนะเหลือหมาตัวเดียว เจอตัวสำรองครับผม แพ้อีก ไม่เป็นไรครับคะแนนเราเยอะอยู่นะ มีบ้านแตกหรือเปล่าครับ รอบนี้ ด้านล่างเหลือ2คะแนนนะโอ้โหยังชนะอยู่นะครับ บ้านนี้แตกไหม ยังไม่แตกสักบ้านนะผม วิกเตอร์ ขายอะไรดีอะ ขายเซฟิล่าแล้วกัน อ้าวมาใหม่ตัวไง สวยครับลิกเตอร์2ดาว ยืนหล่อเท่ไป ให้ริกเตอร์ไว้ก่อนนะครับผมเพราะริกเตอร์เรา2ดาวแล้ว เจอบ้านไหนครับ โอเคครับบ้านนี้ combo อะไรสักอย่างครับแต่ว่าตอนนี้ไม่สนใจครับตอนนี้เพต้าผมเป่าโดนทุกตัวครับเจ็บแน่นอนครับบอกเลยแล้วม้าเขามีทั้ง มาอีกแล้วม้าเข้ามาแล้วมีทอยมีเคียว แล้วไงโดนลิกเตอร์ใบไปแล้วนี่ไงแตก สวย อ๋อ ม้าก็ต้องล้มนะครับม้าที่ไม่อยู่ในบีทผมไม่กลัวหรอก ถ้าม้าอยู่ในบีทนี่น่ากลัวมาก เพต้าผมของฟูขนาดนี้ผมจะกลัวได้ยังไงครับ เหลือกี่บ้านล่ะ เหลือ3บ้านสุดท้ายเอมิลี่3ดาวพอดีครับผม มาใหม่ตัวแล้ว งั้นเดี๋ยวผม มีบัตรอัพดาว อัพอีกตัวครับเฮ้ยตานี้มีลุ้นม้า3ดาวแล้วฮะ ขาดไม้2ตัวครับผม ตอนนี้เหลือม้า3นะ เราก็มีสิทธิ์นะครับ อันนี้เปลี่ยนไม่ทันไม่เป็นไร สวยครับ โดนตรงๆครับมีม้าของนี่ม้าเขาไม่มีกันตายนะผม ม้าเขาเตรียมตัวตายแล้วครับม้าไม่ได้กระโดดสวย ไอตัวอะไรมาทำเรานี่ไม่มีแล้ว เพต้าเป่าปลาหมึก นี่ไงพ่นไปเอมิลี่เตะหน้า เตะหัวขาดเลยครับผม อย่างโหดครับ อีกบ้านเจอตัวสำรองเรานะ เป็นยังไงบ้าง โอ้โหตัวเหลือเพียบครับผม บ้านหนึ่งแตกไปแล้วนะ ตอนนี้หาขวานนะผม เริ่ม ซื้อไว้ดีไหมว่าเอาไปเลยก็ได้ครับผมเผื่อทำ3ดาวยืนเท่ๆนะครับ ตอนนี้ก็เราติด1ใน2แล้วนะโอ้โห6ขวาน3 Demon Hunter เราได้อยู่นะ damage หลักนี่แบบเพต้าเลยนะผมแล้วก็พวกขวานเก็บงานนะครับ เอา item บ้านนี้ก็ดีนะครับผมได้หิน demon ด้วยนะ ถือว่า พอตัวครับผม item เราจะนำตรงที่เรามี broken นะ เขาไม่มีนะครับ ลุ้นครับเผื่อได้แหวนนะถ้าได้แหวนก็ ลงไอเดีย เทล โอเมน2ดาวแล้ว เคียวครับผม พอดีเลยให้ม้านะครับ ม้าเราไม่มีกันตายพอดีครับ เคียวไปสวย ม้าผมยังต้องใส่ตัดเลือดนะเพราะว่าผมอยากให้ม้าผมโหด โอเคครับตอนนี้เราทุ่มของให้กับ เผ่าขวานแล้วนะครับ นี่เลย2ดาวซื้อเลย โอเคครับ หาม้าเลยผมอะ เออเลอร์ว่ะ มา ดูซิปีเตมอนว่าไงเทลเป่าไป หมาเขายังไม่มีการตายเหมือนเดิมครับผมแล้วตอนนี้ครับติดใบครับผมยังเดินมาไม่ถึง กำลังจะล้มแล้ว หมาล้มพอดีแล้วครับสวย อีตัวเหลือเยอะแยะเลยว่ะ อุ้ยเทลเขานี่ไงดีเลกยิงครับผมติดเคียวครับ เหลือเทลตัวเดียวอย่าบอกนะเทลเก็บหมดอะไม่โอเคสวยครับ เทลเขายังดาวเดียวนะ ยังเหลือ ตอนนี้ยังเหลือครับ ตัดเลือด ตัดเลือดแล้วกันครับผมพลังงานผมไม่เอาละ นี่ครับกล่องสีเหลืองที่คำว่า skill สีทองนี่มีตัดเลือดนะครับผม ม้า อีกตัวอีกตัวอีกตัวเดียว ไม่มา ถ้าเกิดว่าเจอนี่ผมขายลิกเตอร์เลยนะ โอ้โหไม่มา ไม่เป็นไร อันนี้ผมให้โอเมนเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่า6ขวานนี่ ฟาดหน้าพังหมดอะบอกเลย ขยับตัวไม่ได้ครับ มา เธอสุดท้ายหรือเปล่า โอ้โห มา2ดาว2ตัว ก็มานี่ครับ เป่าตรงเหมือนเดิมครับผม โดนมาเฮ้ย มารอบนี้เขามีเคี้ยวอะ เฮ้ย แต่ม้าเขาติดบ้าอยู่นะครับผม อย่าให้กระทืบ โอ้โห ม้ากระโดด เอาสวยละ เขาไปตีม้าเรา ม้าเรากระโดดหนึ่งทีครับนี่ดีเล็กยิงไป เหลือเทลตัวเดียว จบเกมครับผม โอ้โห อย่างลุ้นนะครับผม เพต้าตัวแบกครับ แต่ที่ไหนที่ไหน เอ้ย เขาเรียกว่าอะไร ที่สุดก็คือม้าผมอด3ดาวครับ คุณผู้ชมยืนหน้าสลอนอยู่ ขาดอีกแค่ตัวเดียวเองครับ ให้ผมก็ไม่ได้เนาะ แต่ไงวันนี้คอมโบแล้วก็สำเร็จแล้วครับ คุณผู้ชม 6 ขวาน 3 Demon Hunter ครับผม โอ้โห ไม่น่าเชื่อว่าจะเล่นได้นะ นี่ครับผม 6 ขวาน 3 Demon Hunter นะ ตบบีทยับเลยครับผม โอ้โห อย่างโหดนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม มีคอมเมนต์คอมโบอะไรก็แนะนำเล็กๆน้อยๆได้นะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมติดตามชมคลิปหน้านะครับผม ขวานโนหนึ่งอะครับคุณผู้ชม ตบยับเลยอะ